Kathina Ceremony พิธีทอดกฐิน by Venerable Montri Kathina This word itself means wooden frames used for embroidery work. คำว่ากฐินนี้ ความหมายของตัวมันเองก็คือ กรอบไม้สำหรับใช้ในการทำการเย็บปักถักร้อยในการเย็บปักถักร้อยเป็นกรอบไม้นี่เขาเรียกว่าเป็นกรอบไม้สะดึงเป็นกรอบไม้คำว่ากฐินก็เป็นกรอบไม้สี่เหลี่ยมนะฮะสำหรับขึงผ้านะผ้าสมัยก่อนนี้ก็ไม่มีวัสดุอื่นใดก็เอาไม้มาทำเป็นขาตั้งแล้วก็จะมีไม้ขวางนะเรียกว่าเป็นไม้สะดึงขึงผ้าแล้วว่าสำหรับเย็บสำหรับตัดผ้าและนึกถึงขึงผ้าให้ตึงคำว่ากฐินนี้จึงมีความหมายเป็นคำว่า wooden frame wooden frame กรอบไม้นั่นเองนะฮะ used for embroidery work embroidery ก็คืองานเย็บปักถักร้อยต่างๆ เกี่ยวกับการตัดผ้าการเย็บผ้า In the old day ในสมัยก่อนนู้นนะฮะในวันสมัยก่อนหรือว่าวันเก่าๆ วันโบราณ วันเก่าแก่นู่นนะ um, there was no apparatus นะมันยังไม่มีเครื่องมือนะ no apparatus ก็คือยังไม่มีเครื่องมือ to help in the sewing ในการที่จะเย็บ or embroidering work หรือว่างานเกี่ยวกับการเย็บการปัก ก็เลยใช้กรอบไม้นี้นะยังไม่มีเครื่องมือที่เป็นอุปกรณ์อย่างอื่น Wooden frames นะกรอบไม้ were used ก็ถูกใช้ขึ้น to help stitch ในการขึงขึงผ้าให้ตึงนะ stretch แปลว่าขึงผ้าให้มันตึง The materials นะการจะ stitch the material คือขึงวัสดุต่างๆ โดยเฉพาะผ้า During the times of Lord Buddha ในสมัยของพระพุทธเจ้านะฮะ um, monks พระภิกษุนั้น had to wander about looking for the discarded pieces พระภิกษุนะพระภิกษุเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะเป็นไงฮะจะเดินจาริกนะ wander แปลว่าจาริกจาริกไปเพื่อไปไป look for นะไป looking for คือไปหาผ้า ที่ผ้าเนี่ยเอามาจาก discarded pieces อ่าเป็นเศษผ้าที่ทิ้งแล้วนะทิ้งแล้ว หรือว่าเป็นวัสดุที่เขาใช้ทำผ้าเป็นผ้าที่ทิ้งจากจากการที่เขาห่อศพก็ได้นะ for use as the robe เพื่อเอามาทำเป็นโรคือจีวรนะคือเพื่อง่ายผ้าที่ทิ้งแล้ว sometimes บางครั้ง They had to use material they had to use materials uh, that has already has already been used for the dead body บางทีเขาใช้กับผ้าห่อผี เอาผ้าห่อผีมา แล้วก็เอามาซักมาล้างนะมาซอกล้างมามาต้มมาย้อม This brought about นะ this brought about a great number of problems เขาบอกว่า brought about bring about แปลว่าก่อให้เกิด นี่แหละสิ่งนี้ก็เลยก่อให้เกิดปัญหาปัญหาเป็นจำนวนปัญหาใหญ่โตขึ้นนะปัญหาเป็น great number of problem คือปัญหายิ่งยิ่งใหญ่ขึ้นมา Lord Buddha's uh, realizing realizing พระพุทธองค์ก็เลยตระหนักว่า such problem ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น gave me permission พระองค์ก็เลยอนุญาตให้พระภิกษุ to uh, to permission to monks แก่พระภิกษุ to accept gifts clothes presents by layman layman หรือว่าก็พระองค์ก็อนุญาตให้ภิกษุเราเนี่ยพระภิกษุเนี่ยสามารถที่จะรับนะ gift ส่วนนี้ก็คือของถวายก็โดยผ้าที่เขาถวายได้ โดยไม่ต้องไปเอาผ้าจากหอผีหอศพ หรือว่าผ้าที่เขาทิ้งไว้ในป่า ในป่าช้าป่าชัดนะฮะก็เอาผ้าที่เขาถวายได้ Kathina Ceremony พิธีทอดกฐิน means the presentation of piece of cloth presentation แปลว่า gift ใช่ไหมก็หมายถึงว่าเป็นพิธีการถวายนะ presentation แปลว่าถวายหรือว่าก็ให้นะถวายผ้าถวายผ้า cloth to be used as monk robes เป็นผ้าที่เป็นผ้าที่พระภิกษุสามารถใช้ในการทำเป็นจีวรนะ to the monks นะ robe for to the monk ก็เป็นจีวร This is uh, one of the major occasion of the Buddhism ซึ่งก็กลายเป็น occasion ก็เป็นโอกาสที่สำคัญในพุทธศาสนาหรือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญต่อชาวพุทธนะพิธีทอดกฐินนะฮะที่ว่าเป็นโอกาสสำคัญ Every year ในทุกๆปีแล้วเนี่ย a temple may allow only one Kathina ceremony ในวัดหนึ่งหนึ่งนะฮะในปีหนึ่งหนึ่งแต่ละวัดเนี่ยก็จะได้รับกฐินนะกฐิน ceremony คือพิธีทอดกฐินเนี่ยเพียง only one หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าปีหนึ่งทำได้หลายครั้ง uh, ceremony to be performed to be performed there นะคือว่าก็สามารถที่จัดงานทอดกฐินได้หนึ่งครั้งในแต่ละวัดในแต่ละปี The periods in which this function may allow only one or can be held เขาบอกว่าระยะเวลาในการจัดงานกฐินนะระยะเวลาในการจัดงานกฐินนะ the period in which นะ in which this function นะการจัดทำพิธีทอดกฐินนะก็สามารถที่จะ can be held สามารถจัดได้ is restricted is restricted คือถูกกำกำหนดหรือว่าถูกบังคับนะเข้มงวดนะถูกบังคับอย่างเข้มงวดว่าให้จัดได้ one month ในเวลา หนึ่ง เดือนนะของปี ปีหนึ่งจัดได้ภายใน หนึ่ง เดือนเท่านั้น from the end of Lent หลังจากหลังจาก the end of Lent ก็คือหลังจากออกพรรษา or the first the first Night of the waning moon คือแรมหนึ่งค่ำเดือนเดือนแปดนะ ทีนี้แรมหนึ่งค่ำเดือนอะไรครับ เดือนเดือนสิบเอ็ดนะแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ uh, the night of the waning moon eleven นะฮะ eleven คือเดือนสิบเอ็ดมาแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด lunar month แต่ว่าเป็นข้างแรมนะคำว่า waning moon waning moon เป็นข้างแรม จนไปถึง to the fifteen night of the twelve lunar month จนถึงวันขึ้นเดือนสิบห้าค่ำนะเดือนสิบสอง lunar month ก็คือเดือนที่สิบสอง lunar lunar ก็คือเดือนที่พระจันทร์เต็มดวงนะฮะก็เรียกว่าทำได้หนึ่งเดือนตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงสิบขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง โอเค in Thailand there are two kinds of Kathina ceremony namely ในประเทศไทยเรามีกฐินอยู่ประมาณสองประเภทนะฮะ The first ว่าอันที่หนึ่ง Royal Kathina กฐินหลวง Royal กฐินหลวงกฐินหลวงก็จะทอดประมาณ sixteen temple ก็มีวัดอยู่ สิบหก วัดที่ไปพระองค์จะเสด็จไปทอด Number two uh, number one number two uh, general people กฐินนะหรือกฐินราษฎรนั่นเป็นกฐินราษฎรคือประชาชนช่วยกันทำอันนี้กฐินพระราชา ทีนี้สำหรับ Royal กฐินนะ can be divided into two kinds สำหรับกฐินหลวงเนี่ยนะกฐินหลวงหรือว่า Royal กฐินนะ can be described can be described ก็อธิบายว่ามีสองแบบคือกฐินที่พระองค์เสด็จไปเขาเรียกว่ากฐิน uh, by the king uh, who do or present uh, present the Kathina robes by himself only คือพระองค์เสด็จไปเอง ไปทอดเขาเรียกว่ากฐินต้นนะพระองค์เสด็จไปเอง แต่ถ้าพระองค์ไม่เสด็จไป พระองค์ให้ตัวแทนไป number two um, ก็คือกฐิน by กฐิน by the representative คือตัวแทนนะ representative of king ตัวแทนของพระองค์ของพระราชา or is called กฐินพระราชทานกฐินพระราชทาน นี่ก็หมายถึงว่า this mean the king permit พระราชาอนุญาตให้ someone or some organizers องค์กรใดองค์กรหนึ่ง uh, to present to represent the royal robes to monk เพื่อนำผ้าพระกฐินพระราชทานนี้ไปถวายแทนพระราชา หรือเรียกว่ากฐินพระราชทานนะครับ นี่ก็คือในประเทศไทยมีมีสองลักษณะนะฮะ ทีนี้กฐินเนี่ยเราจะสังเกตว่าผ้ากฐินเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าผ้ากฐินเนี่ยส่วนมากก็เป็นผ้าจีวรใช่ไหมที่ถวายแก่พระภิกษุสำหรับในงานกฐินเนี่ยจะมีการทำธงเขาเรียกว่าธงกฐินกฐิน flags มันจะมีธงเป็นรูป crocodile เป็นรูปเอ่อ centipede นะ centipede centi C E N T I P E D centipede ก็คือตัวตะขาบแล้วก็มี mermaid flag เป็นรูปของ mermaid ก็คือนางเงือก แล้วก็จะมีรูป turtle เต่าเขาถามว่าธงสามสี่ธงเนี่ยมีความหมายอย่างไร ก็จะตอบว่า ธงรูปจระเข้มีความหมายถึงว่าเป็นการเตือนว่าอย่ามีความโลภเพราะการจระเข้เนี่ยเวลามันกินมันกินคนกินสัตว์มันกินเข้าไปทั้งตัวนะความโลภความอยากนะให้ระวังความโลภความอยากตะขาบเป็นความโทสะหมายถึงโทสะคือความโกรธเวลาเราโกรธนี่เจ็บปวดหัวใจมากร้องห่มร้องไห้ตีอกชกลมนะ anger ก็คือตัวตะขาบนะให้เราระวังเรื่องโทสะนางเงือกคืออะไรโมหะคือความลุ่มหลงความหรือราคะนั่นเอง lust นะราคะราคะหรือโมหะความหลงหลงหญิงหลงชายหลงลูกนะเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะต่างๆนะอันนี้ก็เรื่องของราราคะหรือ lust นะรากามราคะ อันที่เกี่ยวกับตัวเต่าเต่าก็คือ turtle mindfulness เต่านี่คือมีสติเวลามันมีสติใครจะไปทำร้ายมันมันจะหดหัวเข้ากระดองนะเก็บแข้งเก็บขาใครก็ทำร้ายมันไม่ได้นะนี้ก็คือให้มีสติเพราะในการแห่กับงานกฐินเนี่ยก็จะมีธงธงรูปเต่า รูปนางเงือกรูป ตะขาบแล้วก็มีรูปจระเข้ซึ่งก็อธิบายความหมายไปแล้วว่าจระเข้คือความโลภตะขาบคือโทสะความโกรธ mermaid นางนี้คือความโมหะคือความหลงหรือราคะคือ lust แล้วก็เต่าคือ mindfulness คือมันมีสติครับอ่ะทีนี้เรามาดูคำที่เกี่ยวกับ offering กฐินนะนะคำถวายกฐิน ผ้ากฐินเนี่ยมีการกฐินโรบกฐินโรบคือผ้ากฐิน คำถวายผ้ากฐินว่าเป็นภาษาบาลีนะฮะ อิมังพันเตสัปปริวารังกฐินะทุสัง สังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต สังโฆ อิมังสาปริวารังกฐินะทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคเหตวาจะอิมินาทุเสนะ กฐินังอัฏฐรตุ อัมหากัง ทีฆรตังหิตายะสุขายะความแปลเป็นภาษาไทยนะครับข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวรกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้ากฐินจีวรกับทั้งบริวารเหล่านี้เพื่อเมื่อรับแล้วจงกางกฐินด้วยผ้านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญภาษาอังกฤษว่า May we all venerable monks offer these Kathina robes together with their others Requisites to the Sangha. So Venerable Sir, please accept these Kathina robes and the other requisites of ours for the benefit, happiness, and prosperity restoring to us in the next life นะฮะอันนี้ก็เป็นคำแปลภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะครับ ท่านก็ได้รับทราบแล้วว่าความหมายกฐินคืออะไรคำว่ากฐินก็คือ ภาษาไทยก็ไม้สะดึง ภาษาบาลีก็กฐิน ก็คือกรอบไม้ wooden frame นั่นเองที่เอามาขึงผ้าอันนั้นตัวนี้ตรงเป็นผ้าที่เป็นกรอบไม้สี่เหลี่ยมมาขึงนะครับ ก็เรียกว่าทำพิธีการทำผ้านั่นเองนะฮะ เพราะการทำผ้าเนี่ยเวลาพระที่เดินจาริกไปในช่วงเดือนฝนตกเดือนที่มีฝนชุกก็เรียกว่าเข้าพรรษา ผ้าก็เปียกเปื้อนเลอะเทอะนะฮะ พระองค์นายกอนุญาตให้ทำผ้าใหม่ได้นะ ให้ทำผ้าจีวรใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องในพระวินัยนะครับ ในพระวินัยปิฎกในพระไตรปิฎกนะครับ โอเคครับ วันนี้สำหรับท่านที่ได้ศึกษาเรื่องพิธีทอดกฐินก็คงจะได้รับความรู้เล็กๆน้อยๆไม่มากก็ไม่มากก็น้อยนะ แต่ไม่น้อยก็มากมีสองอย่าง แต่เราก็เอาแค่พอสมควรนะครับ พอได้รู้ความหมาย โอเค thank you for watching thank you for learning thank you for paying attention in uh, Google Classroom today. Bye bye on student. So long ลาก่อน.